สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาแชร์โค้ดนะครับ วิธีการสร้างกราฟที่แสดงใน Google Sheet แบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกนะครับชาร์ตตรงนี้นะครับ ว่าจะให้แสดงชาร์ตแบบไหนนะครับ เช่นอยากให้แสดงแบบกราฟแท่งนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นกราฟแท่งให้เราแบบนี้เลยนะครับ หรืออยากเปลี่ยนเป็นกราฟพายนะครับ วงกลมเนาะ นี่นะครับก็จะได้กราฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนข้อมูลตรงนี้แล้วแต่เราจะเอาไปใช้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอะไรตัวอย่างนี้เป็น พนักงานนะครับ สรุปยอดขายของพนักงานแต่ละคนอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะมีโค้ดนะครับ อยู่ที่เมนูส่วนขยายแอปสคริปต์นะครับ ในสคริปต์นี้นะครับก็นะครับเครดิตก็จะมาจาก codewithcurve.com นะครับ เสร็จแล้วก็มาปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาแก้ไขในส่วนของกราฟแต่ละแบบนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับในโค้ดนี่ในแต่ละจุดนี้นะครับ ว่าเราจะเอาไปประยุกต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร เราก็มาเปลี่ยน title นะครับ เปลี่ยน ข้อมูลในนี้เลยนะครับ เมื่อเราทำเสร็จนะครับ ข้อดีก็คือนะครับ เราไม่ต้องมาแตะโค้ดอีกเลยนะครับ เราสามารถที่จะปิดสคริปต์นะครับ เวลาจะเรียกใช้ก็มารันเมนูตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะ มี โค้ดขึ้นมา มีกราฟขึ้นมาแบบนี้ให้เราง่ายๆเลยนะครับ สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้งานต่อกันดูนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ